ก้าวหน้าแน่ค่ะเออ ภายในสามสิบวันนี้ต้องบอกเลยชีวิตมีความก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีโอกาสดีๆโอกาสสำคัญในชีวิตนะหรือได้รับโอกาสสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจเป็นไปได้เหลือเกินว่า ธุรกิจของคุณจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากในช่วงสามสิบวันนี้ค่ะ มีโอกาสขยับขยายสาขาหรือเจริญเติบโตก้าวหน้าใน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 ทุกสิ่งที่คุณทำในเรื่องของธุรกิจเนาะ รวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยต้องบอกเลยมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังมีเงินเพิ่มพูนพอกพูนนะในสามสิบวันนี้ อาจจะได้เงินก้อนอาจจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหลั่งไหลไหลมาเทมาไม่ขาดสายในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะเออมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแน่นอนในช่วงสามสิบวันนี้เนาะเออขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเวลานี้ก็คือว่าดวงของคุณเจิดจรัสและโดดเด่นมากในสามสิบวันนี้เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีอาจจะมีคนอิจฉาหรือหมั่นไส้ในตัวคุณไม่มากก็น้อยนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือช่วงเวลานี้นะ ยิ่งเราประสบความสำเร็จยิ่งเรามีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตขอให้คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ วางตัวให้ดีเพราะว่าอาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้อย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกถึงพลังงานของความอิจฉาหมั่นไส้หรือรู้สึกว่าอยู่กับใครแล้วรู้สึกไม่สบายใจให้ถอยออกมาอย่าไปรับพลังงานลบจากเขานะคะคือดูจากพลังงานตรงนี้ชีวิตของคุณช่วงนี้เจริญก้าวหน้ามากๆแน่ๆแล้วมีโอกาสที่จะมีคนอิจฉาริษยาด้วย มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ต้องบอกเลยบางครั้งบางทีแทงข้างหลังนะหรือหมั่นไส้มากๆหรืออาจจะคิดเอ่ออยากจะทำร้ายเราหรืออยากจะหักหลังอยากอิจฉาอยากจะนินทาว่าร้ายเราอะไรต่างๆมากมายเพราะนั้นช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างเต็มที่ขอให้คิดดีพูดดีทำดีความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องภัยหรือปกป้องคุณจากภัยอันตรายต่างๆนะใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ขอแค่คุณ อยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้แต่อย่างที่บอกไปค่ะเนื่องจากว่าโดดเด่นเนาะนะคะเออดีก็ดีเธอจะเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้โดดเด่นมากๆก็อาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้ได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือขอให้ทำคุณงามความดีทั้งต่อหน้าและลับหลังรอบด้านถี่ถ้วนและถ้าเกิดอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกไม่สบายใจอยู่กับใครแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยให้ถอยออกมาไม่ต้องพยายามที่จะทำให้เขารักเขาชื่นเขาชอบเขาชมเราเพราะบางครั้งบางทีนะเราแค่ทำดีก็พอแต่ไม่ต้องไปคาดหวังเพราะบางครั้งบางทีคนที่เขาไม่ชอบเราต่อให้เราอธิบายหรือทำดีกับเขาแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีถอยออกมาดีกว่านะจะได้ไม่เจ็บตัวรวมไปถึงนะท ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบนะความดีงามความรอบคอบจะปกปักรักษาคุ้มครองเรานะไม่ให้ใครทำอะไรเราได้นะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดเรารอบคอบเราละเอียดมากพอเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีมากพอ ต่อให้ใครทำอะไรเราเขาก็ทำอะไรเรามากไม่ได้นะหรือทำอะไรเราไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีความรอบคอบในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆเนาะ ใครแล้วเขานายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ